เอาละครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาเล่น กีตาร์นะครับ สอนเล่น intro intro เพลงเจ็ดนาทีนะครับ เอาละครับ ให้เรียกกีตาร์แบบนี้นะครับ นี่ครับตามผมนะครับ แล้วก็เรียนมาช่องที่สิบสองนะครับ นี่ครับ ช่องที่สิบสองถึงยี่สิบเอ็ดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเพลง ให้ ฟังก่อนนะครับ เป็นเพลงให้ดูก่อนนะครับ เอาละครับ ก็แบบนี้นะครับผม เอาละครับ เรามาสอนกันดีกว่าครับ ถ้าเสียงผมเบา ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เนื่องจากผม อัดสดครับ ไม่ได้ใช้ไมค์ครับ เอาละครับ เราก็มากดนะครับ กด สายหนึ่ง เส้นที่หนึ่งช่องที่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ สายหนึ่งช่องที่สิบสี่ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปกด สายสองช่องที่สิบสี่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปกดสายสองช่องที่สิบเจ็ดนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ พอกดช่องที่สิบเจ็ดสายสองเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปกด ช่องที่สิบสี่สายหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ เอาละครับ แล้วเราก็ กดตรงนี้อีก สายที่หนึ่ง ช่องที่สิบสี่นะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ นี่นะครับ กดสายหนึ่ง ช่องที่สิบสี่ แล้วก็ไปกด สายหนึ่งช่องที่สิบสอง แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเส้นสองสายสองช่องที่สิบสี่ครับ นี่นะครับ ไปสาย สองช่องที่สิบสี่ครับ แล้วก็ไปสายสองช่องที่สิบสองครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะทำ เริ่มแรกให้ดูนะครับ แบบช้าๆนะครับ ขอโทษครับ กดผิด กดผิดครับ เอาละครับ ตรง ตรงเส้น หนึ่งและเส้นสองช่องที่สิบสองให้กดสองครั้งนะครับ นะครับ แบบ เอาละครับ แล้วก็ทำอีกรอบนะครับ ทำ อีกรอบเหมือนรอบแรกนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็กดตรงเดิมครับ ตรงนี้แหละครับ ตรงที่ สายหนึ่งช่องที่สิบสี่นะครับ แล้วก็ไปสายหนึ่งช่องที่สิบสองครับ กดสองครั้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปสายหนึ่ง เส้นที่หนึ่งสายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กลับไปสายหนึ่งเส้นหนึ่งช่องที่สิบสองนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ทันกันไหมครับ เข้าใจกันไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำช้าๆอีกรอบนะครับ ตรงวรรค ที่สอง เอา แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นเพลง อินโทน เต็มๆเลยนะครับ ผมจะทำช้าๆนะครับ เอาละครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่ทันก็หยุดคลิปไว้ก่อนเลยนะครับ หยุดคลิปแล้วก็ เข้าไปเล่น ไปหัดไปฝึกกันเองนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ